สบาย ก่อนเพื่อนๆของโซเจอร์จะมาทำงานไปพร้อมกับโซเจอร์ อยากมีอะไรบอกกับคนดูสำหรับคนดูโดยเฉพาะพิเศษเลย โอ้โห ผ่านทางอกล่องอก เฉพาะคนดูเลยเนี่ยเพื่อนๆของโซเจอร์ไม่เคยบอกเลยมันคือออปตัสไงล่ะแว่นออปตัส item นำโชคของโซเจอร์ในคลิปนี้ที่จะออกปฏิบัติงานเก็บขยะอย่างโซเจอร์ก็ใส่เอาไว้ตลอดเวลาเอาไว้ป้องกันแสงสีฟ้าบนหน้าจอคอมของโซเจอร์ใครเล่นคอมนานๆแล้วไม่มีแว่นออปตัสใส่อย่างนี้รับรองว่าตาแตกแน่นอนปัจจุบันก็ยังคงสภาพดีแถมมีรุ่นใหม่ออกมามากมายเป็นแว่นกรองแสงให้กับพี่โซเจอร์ไม่พอแถมยังเป็นแว่นสายตาให้กับพี่โซเจอร์ที่สายตาสั้นด้วยใต้คลิปมีลิงก์เพจของ Optus Optus ผู้น่ารักอยู่ไปสามารถจับจองไปสอบถามแอดมินกันได้ใครอยากได้รุ่นไหนเต็มไปหมดเลยไปถามกันได้นะโอ้และที่สำคัญนี่โค้ดส่วนลดโค้ดของโอเว่นไปบอกเขาเลยจะได้รับส่วนลดทันที100 บาทโอ้บอกเฉพาะคนดูเลยนะเนี่ยอุ้ยมาดูเพื่อนๆจะมากันแล้วโอเคเราเก็บความลับกันเอาไว้เท่านี้นะไปดูกันได้ไอ้พวกที่เหลือมันไม่ยอมใส่พวกมันเตรียมตาแตกกันได้เลย ที่ไหนกันเนี่ย
ยานอวกาศอะไรสักอย่างหรือเปล่า
Engineer Spy Demoman แล้วก็ Heavy เพื่อนรักของฉัน
Spy in our midst, men. You
อะไรอ่ะ
not be missed. Frenchie. Heavy.
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่คนดูจะต้องชอบแน่นอน
Spy creeping around here. Slither on back to hell, coward.
<laughs>
Cheers, spy! Well, off to visit your mother. Spy around here. Well, off to visit your mother.
จะเงียบให้ได้ยังอ่ะกูจะได้
Slither on back to hell, coward.
โอเคขอบคุณ ให้ถือว่าเงียบให้กูที สวัสดีคนดู พบกับเกม TF2 ที่มาในรูปแบบของการเก็บขยะคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่พี่โอเว่นจะย้อนเวลากลับไปสมัยเหมือนเมื่อก่อน คือการพากย์เสียงโซเจอร์ตลอดทั้งวิดีโอเกมฝากคนดูด้วยลงไปกดไลค์กดติดตามด้วยถ้าชอบการเก็บขยะในรูปแบบของ TF2 ของพวกเรา ต้องขอบคุณคน mod เกมเวมาทำให้เราได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
โอ้ยอืมโอ้ยงอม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 
ใส่สวมวิญญาณของเราเมื่อก่อนเว้ยแล้วก็มี XD มี กิสลี่มีอีเพิร์ดมาเป็นเพื่อนของพวกเราไว้ด้วย XD มัน spy เหรอ
นี่ไง spy ป่วย
มะเร็งปอดมะเร็งปอด
spy ป่วยเห็นไหม spy ป่วย
spy แปลงร่าง spy แปลงร่าง แปลงกลับดิแปลงกลับดิ spy แปลงกลับร่างตัวเองดิ โอ้โหนอนมาสคอตกลับมาแล้วเหรอมาทำหน้าที่ของนางของนอนแก้มยุยแล้วสินะนอนมาสประจำช่องของโอเว่นคิงดอมของอีวอของพวกเราถามคนดูอย่างแรกเลยโอ้โหคิดถึงนอนหรือเปล่าใครคิดถึงนอนลงไปเม้นเลยอย่านอนลงไปแจกหัวใจด้วยตัวเองเลยนะคิดถึงนอนแก้มยุยนอนมาสของพวกเราหรือเปล่านะพี่เวคิดถึงมากเลยตอนนี้นอนกลับมาทำหน้าที่ของนอนแล้วใครคิดถึงนอนลงไปบอกไปเม้นเลยเดี๋ยวนอนลงไปให้หัวใจ
เดี๋ยวอะไร งอมงอมโอ้
เราจะมาเก็บขยะกันเฮฟวี่
โอ้
พร้อมหรือยังเพื่อนเรา
Well, off to visit your mother. Slither on back to hell, coward. Bloody spy!
เห็นยานนี่ป่ะเพื่อน
เห็นอะไรอ่ะ
ไอเนี่ย มันมียานแบบคล้ายๆเราอีกแต่เป็นของทีมฟ้าที่มันแข่งเก็บกับเราอยู่ตอนนี้เลย
เอ้ยยังจะมีคู่แข่งอีกเหรอมันยังจะมาแข่งกับเราอีกเหรอ
ใช่แล้วเว้ย
Visit your mother.
เราเป็นฝั่งแดงเว้ยเฮฟวี่สปายเราต้องช่วยกันแข่งกับสีฟ้าเก็บขยะเว้ย
เดี๋ยว เอาเริ่มเลยเหรอ
เหมือนกูอยู่กับพวกสมาธิสั้นอะกูคุยกับคนดูไม่ได้พวกมึงไม่ให้ความร่วมมืออะไรพูดแทรกตลอดเลยเว้ยเสียงพวกมึง
ไปแล้ว
อ๋อที่นี่ที่ไหนอ่ะที่นี่ไม่คุ้นเคย
เออป่าช้า
โซเจอร์ไม่คุ้นเคยโซเจอร์เต้น
ท่าวิ่งแม่งโคตรแย่เลยเว้ย
เละดุกันเลยของกาของกาเฮ้ยอย่า
ไหน
โอ้ย
ลืมสวมบทบาทตัวละครหน่อยให้คนดูหน่อย
แล้วแต่นายจะเข้าไปนายจะเก็บขยะแล้วนายจะเก็บเงินไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไปอย่างงี้เลย <laughs> เราจะรวยไปด้วยกันนะพวกเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
เราไม่ตาย
ไม่เป็นไรพวกเราเราไปทางนั้นกันดีกว่า
ไปละ
ไปทำงานกันดีกว่าพวกเรา
แล้วนายรู้ไหมว่าที่นี่อันตรายมากแค่ไหนอ่ะ
ฉันไม่เคย <laughs> ที่นี่ไหนอ่ะนี่ใน สถานของฝั่งบลูหรือเปล่า
ฉันว่าไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เฮ้ยตรงนี้มีห้องเก็บขยะ
เฮ้ยหาของเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมีของ
<laughs> โอ้ยพี่แกแรงเยอะจังเลยอ่ะเวลาจะร่ำรวยไปด้วยกันนะ
ขอได้ป่ะนั้นนะ
คนดูน่าจะน้ำตาไหลเลยทีเดียวคิดถึงเสียงของพี่โซเจอร์หรือเปล่า กดไลค์ด้วยอะไรเปล่าใครคิดถึงอะคลิปนี้ special สุดเลยอะ
โรเจอร์นายอยู่ไหน
โซเจอร์กำลังหาขยะว้ายไปช่วยด้วยโซเจอร์โดนก่อนนะ ช่วยด้วย
นั่นไงเจอแล้ว เว้ยไอ้เหี้ยไม่ได้พูด
ควายโง่เลย
โน
โคตรควายโง่เลยไหม
ไม่นะโซเจอร์
สมโซเจอร์ อยู่ดีกูเอาหาอย่างเดียว
แล้วทางออกอยู่ไหนอะ
ไปกันต่อ
เฮฟวี่
ผมไม่เห็นไม่อยากดู
กูได้ยินเสียง robot เลยเนี่ย
เสียง engineer กูไม่คิดว่าแม่งจะน่ารักขนาดนี้
เหี้ยทางออกอะ
Engineer Gaming
ทำไมไกลๆเลยเสียงโคตรดังเลยเนี่ย
Engineer Gaming
Engineer Gaming.
เสียงแม่งอย่างแย่เลย engineer
โอ้ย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 โกคูมาน้อง
ตอนนี้กูหาเสียง
ไงวิ่งมาแล้ว
อู้ หูแล้วก่อนไอ้ควายกูไปเลย
อุ้ยสติไม่ดีเลยไม่นะโซเจอร์ไม่
เฮ้ยใครกับฉันไอ้เฮฟวี่
มา
ไม่
ฮ่าฮ่าไม
เฮ้ยฉันชนะ
่
ตัดมือตัวเองทิ้งซะมึง
เฮ้ยทำไมเสียงมันดีเลยวะ
ฟังบัว
ไอ้เหี้ยไม่หันกลับมาไม่เจอพวกมึงวิ่งกันแบบปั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 บนี่แบบ
เร็วเข้าก็ได้ฝั่งบูมันจะมาแย่งงานเราไป
ต้องรีบออกไอ้ต้องรีบกลับเข้ายานก่อน5 โมงอะ
ต้องรีบออกจากต้องรีบไปกลับเข้ายานก่อน5 โมงอะ
tf2 อิเลโทคอมพานี
ขนาดเขาไปนี่
อนาถคอมพานีว่ะเราต้องมี
นี่ห้องใหม่นี่ห้องใหม่
เฮ้ย
ความสุขกับทำงาน
ห้องใหม่ห้องใหม่ห้องใหม่ ห้องใหม่ห้องใหม่
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยห้องใหม่เหรอ
มีเต็มเลยมีห้องใหม่เต็มเลย
เอาตัน ไปแล้ว
นี่มันแฟลชแบ็ค
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เรือแฟลชแบ็ค
กระดกกระดก
เรือนี่มันแฟลชแบ็ค
โอ้ย ตอนมึงถือหน้ามึงอย่างได้เลยเว้ย
เมื่อกี้ทำอะไร
โอ้ย
ดีมากโยแมนแกทำดีมาก
ฆาตกร
กูโดนหักตาไอ้เหี้ย
ตามมาเลยไม่ทางไปแล้ว
ไม่มีไม่ได้ของอะไร
เออตันหมดเลยจริงๆ
ไม่มีของอะไรเลย
เออมันตันหมดเลยเหรอ
พี่เหล่จังเลย
ไอ้บ้ามันตันหมดเลยวะพวกกูกลับกันเลย
โอ้ไปกลับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
I never liked you.
ไม่มีอะไรเลยโดน
เสียง engineer กูไม่เป็นภาพมันเลยวะ
โอ้ยมาแล้ว
ทำงานต่อเร็วพวกเราต้องชนะให้ได้
Out here. One of you.
อย่าแม่งยังเมาเลย แม่งเป็นตีที่แบบทำงานแล้วมีความสุขที่สุดเลย เอ้ยแกมารอแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
แกน้ำหนักแกมากกว่าพวกเรา4 คนรวมกันอีกแล้วเว้ยแกเดินมาได้ไงอ่ะ
อ๋อกิ้งมา
มืดโว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยว่าผี
เดินมาเจอเฉยเลย อุ้ย
เฮ้ยเงา เอ้ยพี่ไอ้นายเรามายืนนี่ดิยืนเงี้ย นี่นะ ยืนหันอย่างงี้วะ
กูรู้มันจะน่ากลัวไหมกูเลยไปยืนค้างไว้
เนี่ย
เอา
เนี่ยมึงเราแบบเดินมาแบบมึงแบบไม่ได้ลงมอดอะแล้วมึงเดินมาเจอเงี้ย เฮ้ยกูจะบอกว่ามีแมงมุมเว้ยมีแมงมุมอยู่แถวนั้นเว้ย
ไหน
นี่แมงมุมเว้ย นี่
เอาตรงนู้นเหรอ
เว้ย
อะ
กูบักมาเว้ยถ้ามันใกล้ตายแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูเสียงเอนจิเนียร์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยคือต้องเหยียบค้างเหรอเราเหยียบระเบิดอ่ะ
เฮ้ยแล้วไหนของ
ต้องเหยียบค้างถ้าเราไปเหยียบถ้าเราไปเหยียบ
ไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นเข้าทางหนีไฟไหม
น็อตมันใหญ่น็อตมันเป็นน็อตที่ใหญ่มากเลยอ่ะโซเจอร์ไม่เคยเห็นน็อตที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
เอาทำอะไรไม่รู้อะ
นี่เอามายก weight ได้เลยยก weight ได้เลยเนี่ย
คนข้างหลังหายไปไหนเนี่ย
เรามาเป็นรอบงานจะมีความสุขเว้ยนี่เข้างี้เข้างี้เข้างี้
สวัสดี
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 เอาดิ
อ้าวมารอกันแล้วเหรอ
มันเชื่อมกันเลยตรงนี้เลย
อ้าว
เอา
เป็นว่าพวกกูต้องไปเผชิญโชคต่อ
อะไร
มี
ว้าว
นี่คือห้องของเจ้าถิ่นเว้ยถ้าใครเจอเขาบอกเลยนะ
บ้างโกคู
บางโกคู คนดูงงและอะไรอะไร
ระวังจีจี้เลย
คนดูเริ่มสงสัยและอะไรบางโกคูเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ตอนนี้กูพา
โอ้มันไว้ใหญ่มึงที่เลยตรงกลางกลางเขต
เฮ้ยใครเหยียบใหญ่อะใครเหยียบใหญ่
ไม่ใช่กู
No.
ไอ้เจี๊ย เจี๊ย
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเอาตัวรอด
ไป
โอ้ย กูแล้ว ก่อน เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
นี่ มาแล้ว
เฮ้ยยิปปี้ เฮ้ย ไอ้ออ ไอ้ออ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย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 
เฮ้ยใครเต้นแหละ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มี คนหายไปเปล่าวะ
เอ็กดี
ไอ้ที่หายไปไหน
ล่าสุดฉัน
อาตัน
ได้เสียงสปายกรีดร้อง
สปายมันหายตัวอยู่
อาบ้าด้วยอยู่
เฮ้ยเดลิเกิลมึงอะไม่ใช่เดลิเกิลอะเดลิเกิลมึงอะ
เฮ้ยดาวพลังงาน
โอ้ย
เฮ้ย
จุกกูหนัก Engineer Gaming
เอ้ย มึง
ไอ้นี่แม่งวิ่งเร็วไหน
เฮ้ยพวกเราจะตายกันที่นี่หรือเปล่า
ไปเลย
พวกเราได้ของแพงแล้ววะเรารวยแน่ๆ
แต่ว่าเจอยิปปี้แล้ว
เราไม่รีบร้อนเราคืนเค มึงดูซ้ายบนดิ
เรามีความสุขกับชีวิตเหลือเกิน
Welcome back
เฮ้ย
Welcome to the Saturday ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะว้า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 
ขอเหตุขอเหตุ
ตาย
ว้า
เรียบร้อยเชี่ย
ดูได้เพลินดิ
เนี่ย
มึงรอดู Engineer เกม
ไหน
มึงรอดู Engineer Gaming เว้ย
หากูหน่อย คนอื่นตายแล้ว
ได้แล้ว
มึงรอดู
คอยเฮดข้างหน้า
Engineer Gaming กูเว้ย
กูถือไฟอยู่
ไอเมากับวิศวกรตกอับเว้ย ไอเมากับวิศวกร
แล้วหัวใครวะล่ะ
มองก่อนนะศพ
ไอเมากับวิศวกรตกอับ
เฮ้ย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 ไอ้นายไอ้นายกูเจอศพไอ้นาย
เรียบร้อย กูตาย
พร้อม
เหลือไอ้เมาแล้วเว้ย มึงดูไอ้เมาเว้ยมึงเหลือไอ้เมาเว้ยขี้เหล้า
โอ้โห
โอ้โห
ไม่โดนมันฆ่าเว้ย
เหลือไอ้ขี้เหล้าอ้าว
เอาของเราหาย
ฆ่าตัวตาย
เออ
ไอ้ขี้เหล้า
มีเดลิงเกอร์ไหม
ไอ้ขี้เหล้ากูคิดสั้นแล้วตดไต
มีเดลิงเกอร์ไหม
แย่แล้วเราแพ้ทีมฟ้าแน่ๆทีมฟ้าไม่ต้องตึงสุดเลยเว้ยตอนนี้เว้ย
เอ้ยตอนนี้ฟ้าจะแบบเก็บเป็นร้อยเป็นพันเลยก็ได้นะ
แบบกำลังตึงเลยเว้ยพวกกูยังกากเลยเว้ย
Stop it! Stop it! Get out of here!
มันมีอะไรให้มึงขายไว้ขี้เหล้า
กุญแจ
เลยส่งเสียงดิ
กุญแจ
ไม่นะ สายของฉัน
อ๋อ
โอ้ พวกเรานี่พวกเรามา เรา
Slither on back to hell, coward.
As you have not met the quota, your performance has been Welcome to our disciplinary process.
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เสียสบาย
เฮ้ย
กู
เฮ้ย
มีที่นอนคำจุนชีวิตพวกกูไว้เว้ย แล้วแม่งมีเสียงสบายขำเป็น background ด้วยนะเมื่อกี้ Let's go สบาย เตรียมเดลิงเกิลด้วยนะ
เฮ้ยเจอบ้านของ
เฮ้ย
เอาไป
อ๋อขอ ของข้า
แล้วทำไมท่าตีไปอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมได้ถึงอย่างนั้นอ่ะ
อาวุธ สดจ้ามีอาวุธแล้วเว้ยเดียมแมนไม่เป็นไร
เสียงอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้
ตันหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ย
โอ้ย
มาดิ เอาเอา
ยิงตายแล้ว
เอา เอ้ ย
เอ๊
ยิปปียิปปีมึง
ตกมาเลย โอ้ย
นี่ดูถ้าตบกูเว้ย
โอ้โห
นี่คือท่าตบของฉัน
เราการเคลื่อนไหวไม่ออก
ให้มันจับการเคลื่อนไหวไม่ได้เว้ยในโกคูกูอะ
เล่นนะไม่แบบกล้องออกมาอาบน้ำหน่อย
โอ้ฟัก
มาด้านหน้าด้านหน้าเอาไว้กด Final boss Final boss
เออ final boss final boss
โอ้ เอาไอ้ spy อ่ะ มันไปแล้ว
spy มันมี Deathbringer เว้ยมันไม่กลัวตาย อ้าวมึงอยู่นี่นี่เอง ถ้าโดนจับกินมึงแม่งก็
ได้ มาเร็วเฮล มาเร็ว
อร่อย
เฮ
อ
ล
ร่อยอร่อย อร่อยเลยมึงสารอาหารครบห้าหมู่
เหี้ย โอ้โห
อร่อยอร่อยเลยมึงสารอาหารครบห้าหมู่
อ้าวไอ้เหี้ยตายหมดเลยโอ้ยเหี้ย
เฮฟวี่สารอาหารครบห้าหมู่อร่อยสุขภาพแข็งแรงพวกกูกลับไปขโมย
ลาก่อน
intelligence ดีกว่าวะ ไม่ทำงานแล้วก็ดูฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจอบถ้าอยากให้เล่นเกมเก็บขยะแบบลง mod อีก สำหรับคลิปนี้ โซเจอร์ขอตัวไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบายจ้า
Check it out, bro.